Let's go.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมจะพาไปอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำเดือนกุมภากันดีกว่ากำลังเข้ามาใหม่เลย สวยๆเลยนะครับผมปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทีมจะพาไปดูกันเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจก็ขอให้รีบติดต่อเข้ามาครับผมเพราะว่ารถดีๆอย่างนี้มักไปไวนะครับผมถ้ายังไงตรงนี้ทางถ้ามีปัญหาเรื่องเครดิตอะไรอย่างนี้มาปรึกษากันได้ครับทางทีมยินดีให้คำปรึกษา สำหรับลูกค้าท่านไหน ที่อยากจะเข้ามาดูนะครับก็เข้ามาดูได้เลยที่โชว์รูม Honda นะครับผมอยู่พัฒนาการ 30 นะครับ ถ้าลงมาเข้ามานะครับชั้น 1 มันจะเป็นส่วนของป้ายแดงเนาะ ท่านเดินขึ้นมาชั้น 2 ได้เลยครับเป็นแผนกรถมือ 2 ใช้แล้วนะครับเป็นของ Honda จำหน่ายผ่านศูนย์ Honda ขายเองเลยนะครับถ้ายังไงตรงนี้ก็ขอให้รีบเข้ามากันเลยครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวทีมก็จะทิ้งเบอร์ติดต่ออะไรไว้ให้ด้วยนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดูกันเลย ครับผม
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy.
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากพาชมรถเข้าใหม่กันหลายๆคันแล้วนะครับถ้ายังไงลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับให้รีบติดต่อเข้ามาเลยเพราะว่ารถดีๆอย่างนี้ ไปกันไวมากเลยนะครับและก็อย่างขายผ่านศูนย์ Honda นะครับผมยังไงก็มั่นใจเรื่องมาตรฐานของเราได้เลย ครับผมหลังจากนี้ก็สามารถติดต่อที่เบอร์ทีมหรือติดตามทาง Facebook Page ของทีมได้เลยนะครับผม แล้วก็ท่านไหนสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาเลยที่ Honda พัฒนาการ 30 นะครับอยู่ปากซอย 30 เลยพอผ่านก็สามารถเลี้ยวเข้ามาได้เลยแล้วถามหาพวกทีมเลยนะครับผม ถ้ายังไงวันนี้ทีมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ